ไปการตลาดเรียบร้อยครับส่วนนี้ท่านใจดีเหลือเกินวันนี้แน่นอนนะครับในการขอบอกไฟ ขอบคุณไรเดอร์นะครับ
เลขเก้าสิบยี่สิบ ระวังก่อน
เมฆเมฆอยู่
ระบบการทำงานเริ่มนะครับอยู่ปลาย ความสุด โยกเอาหลังเมฆ แล้วนะครับจุดนี้ ใจเย็นๆ
สปีดโตว่า
โยกค่อยเคลื่อน ลดระดับเบาๆนิ่มๆ
หางนิ่มนวลนะครับเบิ้งเลขสี่ร้อยนะครับ
ไป บอกสู่พี่สู่น้องเขาฟังไปน้ำไล่บังต่อไปกับมาด้วย คุณพอรอด
ว่าไงหรอ ไอ้ อย่าเบา